พบกันเช่นเคยค่ะ เมนูที่แม่อ้อยจะทำเป็นเมนูขนมนะคะ พอดีช่วงนี้มะพร้าวสวนคุณยายจะเยอะค่ะ นั่นก็คือวาฟเฟิลบ้าบิ่นเผือกมะพร้าวอ่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นมะพร้าวนะคะ หนึ่งกิโล ตัวนี้จะเป็นกะทินะคะ เป็นหัวกะทิค่ะ หกร้อย กรัมนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยแป้งข้าวเหนียว หกร้อย กรัมนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนี่นะคะ ห้าร้อย กรัม น้ำตาลทราย สามร้อย กรัม แล้วก็แป้งข้าวเหนียว หกร้อย กรัม เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเผือกนะคะ นี่นะคะ เผือกนึ่งค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ ทีนี้ เราจะมานวดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ไม่ว่าจะไม่ใช้ถุงมือนะคะ แต่ก็ต้องล้างมือให้สะอาดค่ะ เดี๋ยวเทตัวกะทิลงไปก่อนนะคะ หวานนี้ปรับรสได้นะคะ เดี๋ยวส่วนผสมแม่อ้อยจะแปะไว้ท้ายคลิปนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่คุณยายเรียกร้องนะคะ แล้วก็ไหนๆก็ทำก็เผื่อไปทำบุญด้วยค่ะ ใส่กะทิลงไปให้หมดเลยค่ะ โอเคนะคะ หลังจากที่ส่วนผสมเราเข้ากันดีแล้ว ทีนี้แม่อ้อยจะนำมะพร้าวลงไปเลยค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะพักแป้งไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่มประกอบร่างกันนะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งนะคะ เราก็จะมาเริ่มประกอบร่างกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทาน้ำมันลงไปก่อนค่ะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ มะพร้าวแบบเน้นๆเลยนะคะเนี่ย แน่นๆกันเลยค่ะ แล้วก็ปิดเลยนะคะ แม่อ้อยใช้ไฟประมาณสี่นะคะ แล้วก็จะใช้เวลาอบประมาณห้านาทีนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานกันต่อนะคะ โอเค ครบเวลาแล้วมาดูกันนะคะ โอ้โห หอมหอมนี่นะคะ เนี่ยน่ากินมากเลย ทำกันไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ขอทำให้เสร็จนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงข่าวแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ